มันคือบ่แจ้งวะมันมืด ตายบ่ บ่ได้ไลฟ์สดโดน ครับผมสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องสองท่านนะครับผม พบกับดีโด้ อดิศักดิ์ เพชรลำเพลินอีกแล้วครับผมในช่อง YouTube อดิศักดิ์ เพชรลำเพลินนะครับผม นะครับ ผม สวัสดีพี่น้องสองท่านนำกันแล้วกันนะครับผมในช่วงนี้นะครับ มาเด้อนะพี่น้องมาเด้อครับมาเด้อ
ได้เล่นกูหอดมึงช่วย
ไลฟ์สดบ่ขึ้นเลยเป็นจั่งใดน้อน้องพลทหารนะครับผมโหอัน เมื่อมันม่วนอยู่พี่น้องนะครับผมม่วนอยู่แต่ว่าเมื่อยนะครับผมสวัสดีพี่น้องห้าท่านครับสวัสดีครับสวัสดีครับ เอาพี่น้องครับพี่น้องท่านใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นำเด้อนะครับผมฝึกครบ3เดือนยังนี่ ฝึกครบ3เดือนแล้วครับผมแต่ว่าตอนนี้ก็อยู่ในช่วงขั้นวิกฤตอยู่นะครับผมครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ ป้าสวัสดีลูกดีโด้สวัสดีบ่น้อลูกครับ สวัสดีครับนะครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีแม่ สวัสดีแม่จำหอมนะครับผมสวัสดีครับสวัสดี สวัสดีพี่น้องทั้ง7ท่านนะครับ อันหมู่บ่คือจากมานั่งไลฟ์สดนำบ่
อย่าพึ่งเอาเรียกว่าเรียก
อัน สวัสดีจ้าลูกครับผมครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี พ่อๆแม่ๆทุกท่านนะครับผมบ่ฮู้ว่าสิลืมกันแล้วบ่นะครับผมตอนนี้ก็อยู่ในค่ายอยู่นะครับผม ดีโด้ยามใดสิได้มาขึ้นเวทีล่ะ
แม่บอก
อยากไปใจสิขาดแล้วครับผมอยากไปใจสิขาดแล้วนะครับผมเดี๋ยวได้เวลารอบนี้อาจจะไปขึ้นลำนะครับอาจสิได้ไปขึ้นลำอยู่นะครับผมอยู่ค่าย ไปน้อแม่นครับอยู่ค่ายครับผมตอนนี้อยู่ค่ายนะครับผม คิดฮอดเวทีเพชรลำเพลินบ่โอ้ยคิดฮอดแรงครับผม อยากกลับไปแล้วพี่น้องนะครับผมตอนนี้กำลังหาหนทางที่สิกลับ ครับผมสวัสดีครับสวัสดีพี่น้อง12ท่านนะครับผมสวัสดีพ่อๆแม่ๆเด้อนะครับผมอัน ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์นะครับผมผู้ละไลค์ผู้ละแชร์เด้อนะครับผม ฝากมาเด้อ FC คิดฮอดว่าซั่นคิดฮอดคือกันครับแม่ผมคิดฮอดคือกันนะครับผมว่าอยู่นี่ก็ ถามว่าเป็นทหารม่วนบ่ม่วนนะครับม่วนแรงครับพี่น้องแต่ว่าก็ได้หลายอย่างหลายแนวอยู่แปลงร่างไปแหน่จักหน่อยครับ <laughs> แปลงร่างเลยนะพี่น้องนะครับผมเปลี่ยนสีนะครับ ครับผมสวัสดีพี่น้อง17ท่านครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่กับหมู่พวกครับผมหมู่พวกก็หลายอยู่นะพี่น้องตอนนี้ก็ ฝึกเข้าเวรวัง นะครับผมฝึกเข้าเวรวังอยู่นะครับตอนนี้ มันก็หาช่องทางอยู่นะครับผมพี่น้องก็อยากฟ้าวกลับไป นะครับผมอยากฟ้าวอยากกลับไปแรงนะครับตอนนี้ แต่ว่ายังหาหนทางอยู่นะครับผม ถ้าเบิ่งอยู่เด้อลูกครับแม่ครับผม ตอนนี้ก็กำลังฟ้าว เร่งอยู่นะครับพี่น้องอยากกลับไปแรงนะครับผมอยากฟ้าวกลับไปเลย นะครับผมเอาพี่น้องที่เข้ามาแล้วก็สวัสดีพี่น้องอีกครั้งหนึ่งนะครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ เอ้า ปิดไฟสิไลฟ์สดจั่งใดอะ เออมาแล้วมาแล้วนะครับผมมาแล้วมาแล้ว
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้ยขึ้นคือเบิ่งโอ้
เอ้า เขาบ่ปิดไฟบัดนี้ตายแล้ว ตายแล้ว พี่น้อง บัดนี้ฮอดเวลา3 ทุ่มเพิ่นปิดไฟเดะบัดนี้ ตายบ่บัดสิได้จั่งใดน้อ ตอนนี้ก็ ฮอดเวลา3 ทุ่มแล้วพี่น้องเอาจารย์ฟุกเปิดแฟลชจักบาดก่อนนะ
เดี๋ยว
โอ้ยตายแล้วพี่น้องบัดเทื่อนี้ โอ้ยเทิงอยากไลฟ์สดเทิงอัน สิเวรเพิ่นร้ายครับตอน <laughs> ผู้ใดอั่น
โอ้คนเบิ่งหลายว่ะ
ผู้ใดบ่นอนเตียงก็สิได้อันนี้เด้พี่น้องผู้ใดบ่นอนเตียงสิได้ไปเข้าเวรพู้นน่ะ ตายแล้วพากันปิดไฟเบิดแล้วครับผม3 ทุ่มอะ
มึงคนมึงบักหลายอยู่นี่เดี๋ยวมึงเขาสิปิดไลฟ์อยู่ตอนนี้
เอาอัน
แบบนึง
นะครับผมเปิดแฟลชจากมือถือว่าซั้นโอ้ย
มึงเห็นบ่หุ่นน่ะ เต็มอยู่
อยากไลฟ์ต่ออยู่ครับพี่น้องแต่ว่าอั่น
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้องปองไป
พูดบอกตอบหัวหน้าเข้ามาแล้ว
แต่ว่า เดี๋ยวมื้ออื่นถ้าแม่นมีเวลาว่างเดี๋ยวจะมันอย่างเดียวจะไลฟ์ให้พี่น้องเบิ่งอีกนะครับผมมื้อนี้อาจสิมาแค่แป๊บเดียวนะครับผม เพิ่นให้นอนเนาะว่าซั้นแม่นครับแม่นะครับผมเดี๋ยวมื้ออื่นพ้อกันใหม่นะครับผมเดี๋ยวสิขึ้นให้เบิ่ง นะครับผม ขอบคุณพี่น้องนะครับผมหลายๆสำหรับไลฟ์นี้นะครับผมพบกันใหม่ในไลฟ์หน้าครับผมบ๊ายบายครับ
หวัดดีเขาเจ้าเนี่ย
สวัสดีครับ
ครับ
<laughs>
มันมาดีด้วย